สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมาทำวิดีโอ chit chat พูดคุยกันธรรมดาทั่วไปเพิ่งจะพูดคุยกันมาไม่นานวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยถึง goal สิ่งที่อยากทำในปี 2558 เนี้ยว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าสาลี่ดูวิดีโอของคนอื่นง่ายเขาออกมาทำวิดีโอแบบนี้ค่อนข้างเยอะมาพูดถึง goal ในปีนี้ว่าเขาจะทำอะไรอยากให้อะไรประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้สาลี่ก็เลยดูแล้วแบบมีไฟอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆบ้างเพราะว่าเราสนิทกันเนอะเราดูกันมาเนิ่นนานแล้วเราก็สนิทกันพอสมควรแล้วแหละก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอพูดคุยกันบ้างว่าจริงๆแล้วปีนี้สาลี่แบบตั้งเป้าหมายอะไรบ้างเผื่อว่า เพื่อนๆจะได้ไอเดียหรือว่าเผื่อว่าเราจะมาแชร์กันเพราะสาลี่เล่า goal ของสาลี่ให้ฟังเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาแชร์ว่า goal ของเพื่อนๆคืออะไรเผื่อว่าสาลี่ลืมไงเผื่อว่าสาลี่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วแบบเฮ้ย goal นี้น่าสนใจทำมั่งดีกว่าอะไรแบบนี้สาลี่เองเนี่ยเลือกมา10ข้อนะคะ5ข้อจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ beauty YouTuber อะไรพวกนี้อีก5ข้อจะเป็นเรื่อง personal life คือแบบคือเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้อ่ะมาดูแล้วกันเอาเรื่องของแบบ beauty ก่อนเนาะข้อแรกที่สาลี่เขียนไว้เนี่ยก็คือแบบอันนี้ทำมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วแต่ว่าอยากจะทำต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำให้มันแบบประสบความสำเร็จนะก็คือใช้ของ Drugstore มากยิ่งขึ้นสาลี่เนี่ยมีเขาเรียกวิดีโอ 1,500 พาเพลินใช่ป่ะตั้งแต่ทำ 1,500 พาเพลินมานะไปเดิน Drugstore บ่อยมากคือเมื่อก่อนเนี่ยเดินแบบ เดือนละครั้งสองครั้งหรือว่าเดินบ่อยก็จริงแต่ไม่ค่อยได้ซื้อของแต่ว่าตั้งแต่ทำ 1,500 พาเพลินมารู้สึกสนุกอะกับการเดินเลือกซื้อของ Drugstore อะเพราะว่าเมื่อก่อนเดินดูก็จะไม่ค่อยได้สนใจราคาเท่าไหร่ จะดูแค่ว่าเราชอบอันไหนหรือว่าไม่ชอบอันไหนแต่ว่าตั้งแต่ทำวิดีโอ 1,500 พาเพลินเฮ้ยดูราคาสืบราคาอันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่าไปร้านนู้นดีกว่าเฮ้ยมันสนุกอ่ะแล้วก็อยากจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ในทุกๆเดือนสาลี่ออกกฎใหม่กับตัวเองด้วยนะคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ย สาลี่สามารถซื้อพวก High End เนี่ย Counter Brand เนี่ยได้ตอนแรกตั้งไว้1ชิ้นแล้วรู้สึก จะสอบตกดูน้ำหน้าจะทำได้หรออะไรประมาณนี้ก็เลยแบบอ่ะมีตั๋วให้3ใบเดือนละ3ใบสามารถซื้อ High End อะไรก็ได้นะคะแล้วก็ในทุกๆสิ้นเดือนสาลี่จะเอามาขอเหอะให้ดูว่า3ใบที่ใช้ไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างหุยต้องคิดหนักเลยนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยเจออะไรชอบก็อยากซื้อก็ซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราจำกัดตัวเองที่3ใบ3ตั๋วแล้วเนี่ยรู้สึก ยากชีวิตยากขึ้นมาเลยช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย ใช้ไปละใช้หมดไปละตั๋ว3ใบเดี๋ยวมาดูกันว่าขอเหอะมีอะไรบ้างนะคะทีนี้นั่นแหละอย่างที่บอกว่า ก็อยากจะใช้ของ Drugstore มากยิ่งขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปีนี้ Drugstore มันเข้ามาค่อนข้างเยอะ คิดว่ามีอะไรให้เล่นหลากหลาย Sleek ก็เข้ามา และได้ข่าวว่า Physician Formula ก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวต้องดูกันเข้ามาเมื่อไหร่สลี่จะไปสอยมาให้ชมมารีวิวให้ดูนะ แต่ว่าของพวกนี้เขาโอเคอยู่แล้วสลี่ติดปัญหา Drugstore อย่างเดียวคือพวกเรื่อง base อะเรื่องแป้ง เรื่องรองพื้น เรื่อง bronzer อะไรพวกเนี้ยหาไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวถ้าหาเจอเมื่อไหร่ก็จะมาบอกมาคุยกันนะคะ อันที่2ก็คือทำวิดีโอ chit chat มากขึ้น วิดีโอ chit chat คือวิดีโอที่แบบพูดคุยสลี่มานั่งพูดคุย เพราะว่าสลี่ไม่อยากจะให้ช่องของตัวเองเป็นแค่ช่อง Beauty Guru คือจริงๆ Beauty มันก็เป็นช่องหลักของสลี่แหละ แต่ว่าแค่แต่ละเดือนเนี่ยสลี่อยากจะมาอัปเดตเรื่องส่วนตัวเรื่องชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้บ้างอะนะ ไม่ได้เป็นวิดีโอยาวยืดอะไร แล้วก็วิดีโอ chit chat ที่อยากจะทำคือหลังม่าน YouTube มาให้ดูว่าแบบเราต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็สำหรับน้องใหม่ๆที่อยากทำ YouTube นั่นแหละนะคะ อยากจะทำวิดีโอ chit chat พูดคุยมากขึ้น อาจจะไม่ได้แบบว่าทำเยอะแยะมากมายอะไร อาจจะเป็นสัก 10% ของ ทั้งช่องอะของทั้งวิดีโอทั้งหมดที่สลี่ปล่อยออกไปอะไรประมาณเนี้ยก็รอดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามี <laughs> ข้อมูลมีเรื่องที่อยากให้พูดอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ เผื่อว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยข้อนี้สลี่มีความคิดเห็นมี opinion ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งอันที่ 3 ก็คือลงทุนกับสกินแคร์มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาสลี่ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับสกินแคร์เท่าไหร่ เวลาสกินแคร์ขวดละ1,500 2,000หุ้ยแพง แต่ว่าพอซื้อ blush on อายแชโดว์1,500 2,000 ซื้อได้ อีบ้า <laughs> พูดเลยนะคะ ก็คือแบบอยากลงทุนซื้อสกินแคร์มากขึ้น อยากใช้สกินแคร์ที่แบบ high-end อะไรแบบนี้ เพราะว่าเวลาลงไปใช้แล้วแบบปีที่แล้วมันได้ผลอะเห็นผลนะไม่ว่าจะเป็น Clinique Smart Serum นะคะ The Body Shop หรือว่าตัว Clinique Moisture Surge ที่เขาแนะนำกันว่าดีสาลี่ไปลองมาก็ดีอะแล้วก็แบบอีกหลาย ๆ อย่าง SK2 อะไรเงี้ย ก็อยากจะไปกัดฟันมาซื้อมา หรือว่าซาวาซูก็อยากจะไปกระเป๋าฉีกซื้อมานะ ก็อยากจะลองไปลองดูมาบ้าง อยากจะรู้ว่ามันดีจริงไหม เพราะว่า มันดังเหลือเกิน Tree ก็น่าสนนะ รู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบ luxurious Asian brand อะไรแบบนี้อยากลงทุนอะไรแบบนี้บ้างนะคะ อีกอันนึงก็คืออยากจะอัปเกรดอุปกรณ์การทำ YouTube ของตัวเองนะคะ ก็ตอนนี้สลิใช้Panasonic Lumix GX1 นะคะ มีคนถามมาเยอะเลยว่าสลิใช้กล้องอะไรนะคะ ก็เป็น Panasonic GX1 นะคะ แล้วก็อยากจะอัปเกรดให้เป็น อันที่ดีขึ้นยังไม่แน่ใจว่าจะซื้ออันไหนเล็งๆไว้ว่าเป็น Canon นะคะ เพราะว่ามันจะมีจอให้ดูแบบพับออกมาแบบนี้ แล้วมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะตอนนี้เวลาที่สลี่สวอชอะไรเนี่ย เอาไปยื่นใกล้ๆสลี่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันโฟกัสหรือว่าไม่โฟกัส เพราะว่ามันจะไม่มีตัวจอให้ดูด้านหลัง บางทีถ่ายไปทั้งหมดแล้วเนี่ย ใช้เวลาทำไปทั้งวันมาดูอีกที อ้าว แกมันไม่โฟกัส แล้วฉันทำไงล่ะเนี่ย ต้องอัดใหม่ใช่ไหม อะไรแบบนี้ เป็นบ่อยมาก เป็นบ่อยมากเลย วิดีโอนึงๆที่เพื่อนๆเห็นบางทีสลี่อัดมาแล้ว 2 รอบ 3 รอบก็มีนะ บอกเลย ก็เลยอยากจะแบบได้ตัวใหม่ กล้องตัวใหม่ที่มันมีจอ พับมาให้เราเห็นว่ามันโฟกัสหรือเปล่าแก อะไรแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีโอกาสจะลงทุนซื้อไฟบ้าง เพราะว่าตอนนี้สลี่อาศัยไฟธรรมชาติตลอดเลย แล้วก็สลี่มีเวลาถ่ายวิดีโอแค่ช่วง 9:30 นถึงช่วงเที่ยง หลังจากนั้นไปแล้วจะถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันมืดมากๆนะคะ จริงๆการใช้แสงธรรมชาติมันก็ดีนะ ไม่ว่าอะไรที่สลี่สวอชให้เพื่อนๆดูในวิดีโอนั่นก็คือแสงธรรมชาติ เพราะว่าบางทีเนี่ยการใช้แสงไฟสตูดิโอเนี่ยมันทำให้คุณภาพของเครื่องสำอางดีขึ้นประมาณ 10-20% เลยอะคือสวอชไปเนี่ยไฟสตูดิโอมันฉายมาแล้วมันทำให้ มันดูดีขึ้นอะนะ มันไม่ได้เห็นสีชัดเหมือนการที่เราใช้แสงธรรมชาติอะ อันนี้ก็ต้องดูจะเลือกซื้อไฟสตูดิโอทั้งทีเนี่ย ก็ต้องเลือกแบบที่มีคุณภาพซื้อกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอะไรมาก็จะ ผ่านแย่ไปนะ อันนี้บอกเลยนะสำหรับน้องๆที่ตั้งใจว่าโอ้ยตั้งใจจะทำวิดีโอซื้อไฟอะไรเงี้ยต้องดูดีๆ เพราะว่า ใช้แสงธรรมชาติก่อนจะรีแนะนำช่วงแรกนะ ทีนี้อันสุดท้ายที่เกี่ยวกับ beauty เนี่ยก็คือจะพยายาม นัดเจอคนดูสักนิดนึง เอ้ยปกติคนดูที่คอมเมนต์หากันบ่อยๆเนี่ยสลี่ได้มีโอกาสไปกินข้าวไปช้อปปิ้งด้วยกันเนี่ยบ้างนะ แต่ว่าคือมีหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่สลี่จัด meet and greet ดีอะไรเงี้ย เฮ้ยก็ไม่ใช่ดาราจะไปจัด meet and greet แต่ว่าอยากแบบนัดเจอแบบกินข้าวคุยกันเรื่องความสวยความงามไม่ได้แบบเป็นทางการหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่า กลุ่มละสัก10คนก็ดีเนาะครั้งหนึ่งสัก10คนจะได้คุยกันแบบทั่วถึงไม่ใช่แบบครั้งหนึ่ง50-60แล้วฉันคุยไม่ได้ทุกคนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจัดเท่าไหร่อ่ะรู้สึกไม่เป็นกันเองอยากจัดแบบว่า10คน exclusive ไปแล้วมานั่งกินข้าวเมาส์มอยแล้วก็ไปเดินช่วยกันเลือกซื้อเครื่องสำอางอะไรเงี้ยอยากทำแต่ว่า อันนี้บอกตรงๆไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสทำหรือเปล่าเพราะว่าทำแต่ละครั้งมันก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเท่าที่สาลี่รู้มานะว่ามันใช้ งบประมาณค่อนข้างเยอะแล้วก็สาลี่อยากให้มาทั้งทีก็มาให้คุ้มค่ากันไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวดูก่อนเผื่อจะมีสปอนเซอร์ใจดีมาจัด Meet and Greet ให้นะอันนี้อยากทำหมดและ5ข้อสำหรับแบบเกี่ยวกับเรื่อง YouTube นะทีนี้มาเรื่อง personal life มั่งก็ เรื่องจิปาถะอันแรกเลยเนี่ย อยากจะแบบมีสุขภาพดีขึ้นนะคะ อยากจะแบบ healthier ก็คือแบบสลี่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน overweight นะคะ ก็คือน้ำหนักเกินพิกัดเกินค่ามาตรฐานนะสลี่อยากให้น้ำหนักของตัวเองลดลง แต่ว่าไม่ใช่แบบลดความอ้วนที่แบบผอมจะเป็นนางแบบ เฮ้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยก็คืออยากผอมลงก็จริงนะ แต่ว่าอยากผอมลงเพื่อจุดหลักจุดสำคัญเลยคือเพื่อสุขภาพ เพราะว่าสลี่รู้เลยว่าพอเราน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มมีอาการปวดหลังได้ง่าย คืออยู่ๆก็ปวดแป๊บมาเลยตรงช่วง กระดูกสันหลังอะค่ะ จะเป็นบ่อยมากเลยตั้งแต่ที่แบบน้ำหนักขึ้นอะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการปวดหลังได้ง่าย อันนี้ตอนนั้นไปฝังเข็มมาแล้วหมอบอกน้ำหนักเกิน แล้วก็แบบจะมีอาการปวดหลังง่าย ปวดเข่าหรือว่าอะไรพวกนี้ปวดเข่าสลิปเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากมีสุขภาพดีเรื่องของเรื่องคืออยากใช้ชีวิตให้ยาวนานไม่อยากตายเพราะโรคแบบความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ยังอยู่กับชาวไปนานๆแค่นั้นเอง ก็เลยอยากแบบสุขภาพดีขึ้น แล้วก็พยายามจะแบบ ไปจิมให้มากขึ้น อันนั้นเป็นหนึ่งโกนะ เป็นสมาชิกจิมอยู่ แล้วก็ทำไมแกไม่ไปล่ะ แกเสียตังค์ทุกเดือนเนี่ยทำไมแกไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะแบบ ไปให้มากขึ้นนะคะ อันถัดมาคือทำอาหารให้มากขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยสลี่แทบไม่ได้ทำอาหารกินเองเลย ซื้อกินเข้าบ้านตลอดนะคะ ก็อยากทำอาหารเพราะว่าชาวก็ชอบฝีมือทำอาหารของสลี่จริงๆสลี่ไม่ใช่คนทำอาหารเก่งอะไร แต่ว่าก็พอทำได้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงผัดเปรี้ยวหวาน อะไรอย่างเงี้ยชาวก็จะชอบ แล้วก็อาหารฝรั่งก็จะเป็นพวก อะไรล่ะ สปาเกตตี้แซลมอน ไก่อบชีสบรอกโคลี่อะไรพวกนี้เขาชอบสลี่ก็อยากทำให้เขากินมากขึ้นนะคะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะ มัวแต่แบบมาทำ YouTube เนี่ยแหละ เอาเวลาแบบว่า แทนที่จะเอาเวลาไปจ่ายตลาดก็เอาเวลามาตัดต่อ YouTube อะไรพวกนี้นะคะ ก็อยากทำอาหารมากขึ้น แล้วก็อยากทำพวกเบเกอรี่มากขึ้นด้วย จริงๆเบเกอรี่เนี่ยเป็นตัวอ้วนเลย แต่ว่าชาวชอบกินช็อกโกแลตชิพคุกกี้ที่สลี่ทำ ก็เลยคิดว่า เดือนนึงทำครั้งหนึ่งให้เขากินก็น่าจะ happy เขาน่าจะ happy นะคะ อีกอันนึงก็คือโซเชียลให้น้อยลง จริงๆสลี่เป็นคนโซเชียลน้อยแล้วนะ ถ้าเทียบกับ beauty guru คนอื่นๆ เพราะว่าคนอื่นเขาจะมีทั้ง Twitter IG โอ้ย Instagram IG กับ Instagram ก็อันเดียวกันนี่หว่า <laughs> แล้วก็ Snapchat ป่ะ Snapchat หรือว่าอะไรพวกเนี้ยเยอะมาก Twitter อะไรพวกเนี้ยเยอะ แต่ว่าสลี่จะมีแค่ Facebook กับ Instagram Instagram ก็นานๆโพสต์ทีนะ เข้าไปเช็คบ่อยๆ ก็จะเป็น YouTube Facebook อะไรพวกเนี้ย Facebook ส่วนตัวของตัวเองนี่แทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ น้อยมาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะมาให้เวลากับ Facebook Page ที่แบบไม่รู้ดีเพจจะมากกว่านะ ก็อยากจะโซเชียลให้น้อยลงอ่ะ อยากจะใช้โทรศัพท์ให้มันน้อยลงบ้าง ทั้งที่ปกติสลี่ก็ว่าน้อยอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า อยากจะทำให้มันแบบน้อยลงเหมือนตอนใช้โนเกีย3310 ไปเลยอ่ะ แบบนั้นจริงๆ เพราะว่าสลี่มีความรู้สึกว่าบางทีแบบ เวลาที่เราเจอ moment ที่แบบประทับใจอ่ะคนก็จะหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายวิดีโอแต่ว่า คือเราไม่ได้เปิดโอกาสให้ซึมซับ moment นั้นน่ะคือเข้าใจใช่ป่ะมัวแต่ไปพะวงว่าจะต้องถ่ายรูปจะต้องแบบโชว์เพื่อนๆใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เราตัวเราเองได้แบบซึมซับณจุดนั้นน่ะสลีว่าคนสมัยก่อนเขาความจำดีกว่าคนสมัยนี้นะเพราะว่าคนสมัยก่อนเวลาเจอเรื่องอะไรดีๆเขาจะแบบ ซึมซับออกมาได้อย่างเต็มที่แต่ว่าคนสมัยนี้มัวแต่มานั่งพะวงเฮ้ยถ่ายรูปดีกว่าถ่ายวิดีโอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ซึมซับความรู้สึกดีๆตรงนั้นอะก็เลยแบบโซเชียลน้อยลงแล้วกันนะถัดมาก็จะเป็น เก็บเงินมากขึ้นเดี๋ยวก่อน 1 2 3 4ถัดมาก็จะเป็นเก็บเงินมากขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองนี่ก็ใช้เงินสะบั้นหันแหลกไปกับเครื่องสำอางทั้งๆที่ตัวเองก็มีคอลเลกชันเยอะแล้วปีนี้จะให้ความสำคัญกับคอลเลกชันที่มีอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่า เดือนนึงเนี่ยมี budget 1,500 พาเพลินแล้วใช่ไหมแล้วก็มีตั๋ว3ใบให้ซื้อ high-end ได้แค่นั้นคือจำกัดว่าเดือนละ3ครั้ง3ชิ้นเท่านั้นเมื่อก่อนเนี่ย 4-5 ชิ้นฉันก็ซื้อได้นะซื้อทีมากสุดเลยมีคนเคยถามว่าซื้อเครื่องสำอางเดือนหนึ่งถึงหมื่นไหมถึงเกินก็มีแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ปีนี้มีตั๋ว3ใบต่อเดือนก็คิดว่า3ใบนี้ไม่น่าจะเกิน 5,000 นะอยากจะเก็บเงินบ้างอะไรบ้างนะแล้วมาดูว่าปลายปีเนี่ยเราเก็บเงินได้เยอะขนาดไหนนะคะอันสุดท้ายเป็นโกที่ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยสำหรับสาลี่แล้วก็ชาวด้วยคือ เราตั้งใจว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีเนี่ยจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่อีกรอบนึงที่ไอร์แลนด์จะให้ชาวกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่นะสาลี่ก็จะติดสอยห้อยตามไปด้วยนะคะเพราะว่าเราตัวติดกันไปไหนเราก็ต้องไปด้วยกันแล้วพอ คนที่มีครอบครัวจะเข้าใจว่าเวลาที่เราไปไหนไปด้วยกันเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงมากกว่าที่เราไปคนเดียวอ่ะเวลาจัดทริปกันเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราไปคนเดียวเราก็แบบทริปละ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย 5,000 แต่ว่าถ้าเกิดไป2คนก็จะกลายเป็น ทบเลยทบอีก1เท่า 11,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินแหละส่วนหนึ่งก็คือเป็นตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินหนักเลยนะเพราะว่าตอนไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ก็คือกินกับพ่อกับแม่ <laughs> ถ้าไม่ต้องเสียเงินอะไรนะคะตอนไปอยู่บ้านพ่อกับแม่แล้วก็ จะมีมั่งก็คือเก็บเงินไปช้อปปิ้งเก็บเงินไปซื้อเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง goal ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็คิดว่าจะต้องทำให้สำเร็จนะสำหรับ goal การไปเยี่ยมพ่อกับแม่อ่ะนั่นแหละก็เป็น goal ของสลี่ที่จะ พยายามทำให้สำเร็จในปีนี้ 2558 นะคะมี10 goal ด้วยกันก็เดี๋ยวตอนช่วงปลายปีเนี้ยเดี๋ยวสลี่มาอัปเดตละกันนะว่าทั้งปีเนี่ยสลี่ทำข้อไหนสำเร็จไปบ้างนะคะก็ เพื่อนๆล่ะมี goal อะไรในปีนี้บ้างสลี่ก็อยากรู้เหมือนกันอยากให้แบบเรามีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นไม่ใช่แบบว่าสลี่มานั่งโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆดูก็จบไปอยากให้เรามีปฏิสัมพันธ์มี เขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ยมี goal อะไรชอบอะไรอะไรแบบนี้ค่ะสลี่จะพยายามถามในแต่ละวิดีโอว่าเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงชอบอะไรยังไงมาแชร์กันบ้างเพราะเวลาที่สลี่อ่านแล้วสลี่ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆอ่ะเฮ้ยมันรู้สึกดีอ่ะบางทีแบบเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไม่เคยสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนแต่ว่าพอเพื่อนๆแนะนำเฮ้ยฉันอยากลองขึ้นมาทันทีทันใดเลยอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งโกนะคะที่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคนดูมากยิ่งขึ้นนะอ่ะ เอาละมีแค่นี้วันนี้สลี่มาทำวิดีโอ chit chat แชร์ goal ของสลี่นะคะก็มีแค่นี้แหละเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย